วัสดีค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีพี่น้องชาวไทย ทั่วโลกสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้ก็กลับมาตามล่าหาเห็ดอีกเช่นเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาทุกมื้อทุกมื้ออยู่แล้วค่ะถ้ามื้อใดฝนบ่ตกมีแดดเนาะค่ะเนาะ ว่างแน่จักหน่อยก็ แล่นเข้าป่าค่ะพี่น้องใจมันรักค่ะมาพี่น้องติดตามรับชมไปนำกันลุ้นไปนำกันมื้อนี้ สิเก็บได้หน่อยไปละได้หลายปานใดว่าซั่นส่วนดอกนี้ก็คือเห็ดไข่ไข่มุกชนิดที่เฮากินได้ค่ะพี่น้อง สังเกตสังเกตสีค่ะ สังเกตสีเนาะค่ะเนาะตรงดอกตรงตรงเห็ดนี่ มันจะมีอมชมพู จะบ่คล้ำค่ะ จีเส้นจะมีเส้นสีชมพูเห็นบ่ ไอ้หน้าเกลือตรงนี้นะคะเนาะพอเฮาถึงบ้านเฮาก็ลอกออกค่ะพี่น้องเฮาก็ลอกออกแบบนี้ หรือเฮาสิมีวิธีการลอกออกเบิด เบิดเลยก็ได้ค่ะ ผิวของเนื้อเห็ดนี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงเด้อค่ะเด้อตอนทำความสะอาดอยู่บ้าน อันนี้คือเห็ดไข่มุกชนิดที่เฮากินได้ จะสังเกตว่าจะมีสีชมสีอมชมพูค่ะ เนี่ยขาของเห็ดก็จะบ่มีอ่าถุงเท้าก็จะเรียบแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เส้นค่ะพี่น้องเส้นสังเกตว่าแต่ละเส้น สิมีอ่าสีชมพูค่ะ เนี่ยตรงสังเกตตรงรอยกัดรอยหยังก็สิมีเส้นสีสีชมพูเนาะค่ะเนาะ ใต้ดอกก็จะประมาณเนี้ยค่ะพี่น้องขาสิบ่แม่นสีขาวสิบ่แม่นสีขาวสิบ่แม่นสีเทาค่ะพี่น้อง จะปน อ่าจะปนหยังล่ะ จะปนสีชมพูแหน่จักหน่อย เนี่ยค่ะภาย หน้าดอก จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ แสงอาจจะบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะอ่า โอเค แบบนี้ได้เลยเนี่ย พี่น้องมันจะปนมีสีชมพูปนอยู่ มันจะบ่เป็นสีคล้ำเลย จะบ่เป็นสีเทาเลย แล้วก็จะบ่เป็นสีขาว สีสีเหลือง วิธีสังเกตเห็ดไข่มุกอ่าสำหรับมืออาชีพสำหรับผู้ที่ชำนาญแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่บ่เหมาะสำหรับมือใหม่ เห็นบ่พี่น้องอ่ะสังเกตจะมีเส้นสีชมพู แถวแถวนี้เห็นบ่พี่น้องเส้นสีชมพูเนี่ย มันจะบ่เป็นสีขาวล้วน ภาย ดอกเห็ดก็จะเป็นสีชมพู อ่านี่แหละค่ะห้องเห็ดไข่มุกค่ะพี่น้องใหญ่หลายพี่น้อง เห็ดไข่มุกค่ะ ซ้ำนี่ล่ะกำลังเป็นตะกินพี่น้องเอ้ย มันบ่ถูกแสงแดดมันก็เลยสีคล้ำๆแต่เห็ดไข่มุกแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ สังเกตค่ะ อ่าสิมีสีชมพูปนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มีสีชมพูเป็นเส้นเป็นเส้น แล้วก็บริเวณดอกนี่พี่น้องจะมีเส้นสีชมพูเห็นบ่พี่น้องเนี่ย สีชมพูเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยค่ะ วิธีสังเกตเห็ดไข่มุก เส้นสีชมพูนำดอก ตามขา บ่มีถุงเท้า ตรงขาก็สิเป็นสีชมพูอมชมพู พี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะ สีชมพู ใหญ่มาก พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไข่เห็ดไข่มุกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าด ดอกนี้คือมางามโพดโพมะนมหมักแตงเด้พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องค่ะ ว้า สะออนเด้พี่น้องเอ้ย ขาวจั๊วะ เห็นบ่ เอาให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องเนี่ย เส้นสีชมพูเนี่ย เส้นมีเส้นสีชมพู ขาบ่มีถุงเท้า เนาะ มีเส้นสีชมพู นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งกันชัดๆเนาะค่ะ กล้องก็อาจจะบ่โฟกัสปานใดก็บ่รู้จัก อืม เบิ่งกันช้าๆ นี่พี่น้อง สิมีเส้นสีชมพู อือฮึ แตกต่างจากชนิดพิษ ชนิดพิษจะเป็นสีขาวจั๊วะ หรือไม่ก็อม อ่า สีเทาๆ บางชนิดก็ออกเป็นสี เอ่อ เหลืองอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ดอกนี้ได้การขนาดพี่น้องเอ้ย คักงาม สมบูรณ์แบบ ไข่มุกคือกันค่ะพี่น้องค่ะ มันกำลังโผล่ขึ้นมา มีเส้นสีชมพูชมพูอยู่พี่น้องเอ้ย งามถืกใจขนาดพี่น้องค่ะ ไข่เห็ดไข่มุก ดอกน้อยมัน ยังบ่พ้นใบตองขึ้นมา ทากยังบ่เห็น ขาวจั๊วะเลย หวานจ้วยๆแค่แบบนี้ อืม ดอกนี้ก็สุดยอดพี่น้องพู้นนะ โอ้ย คักปานหยังล่ะพี่น้อง ตำป่น ดอกนี้ก็คักพี่น้อง ก่อน ดอกนี้ก็ได้ หม่องนี้ได้สามดอกพี่น้อง พุ่น งามงาม สุดยอดพี่น้องค่ะ แล้วไข่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เคยมาเอาครั้งก่อนก็เลยมันจอบหม่องเก่าก็น่าสนุก ป๊าด งามคักงามแน่พี่น้องค่ะ พุ่นนะ ขาวจั๊วะเลย มาเอาสามสี่เทื่อแล้วค่ะหม่องนี้ มาจอบมื้อนี้เห็น อ่า ดอกเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ งามงามกำลังงามจ้ะ มาเอารอบนี้เน่าหลายถิ่มพี่น้องเน่าถิ่มหลาย พบกับบ่ได้มาหลายมื้อ ค่ะคนมาเอาเนี่ยก็มีเน่าถิ่มก็หลายค่ะพี่น้อง ดอกนั่นก็คืองามๆอยู่เนาะ อืมเห็ดไข่มุกหมองนี่ บานถิ่มเบิดพี่น้องพุ่นนะ พุ่น บานถิ่มเบิดจ้ะ ถึงบ่บานก็บ่ได้เอามันคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีตู้เย็นใส่แล้ว